ท่านเลขาคะก็อยากให้ท่านเลขานะคะฝากถึงการกำกับดูแลจัดการการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะที่จะจัดการเลือกตั้งให้เกิดการสุจริตนะคะโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางกกต.ก็พยายามทุกวิถีทางเลยนะครับ จะให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมนะครับ เราก็มีกำลังเท่าที่มีอยู่นะครับมีการประสานความร่วมมือกับองค์กรภาคเอกชนต่างๆในการที่จะให้ข้าราช ให้มาช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ
อืม
มีการให้ ประชาชนซึ่งได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่อง Civic Education เนี่ยนะครับได้เข้ามาช่วยกัน <laughs> มีลูกเสืออาสา มีรดจิตอาสา มีอะไรพยายามที่จะรวมทุกส่วนนะครับเพื่อให้เป็นหูเป็นตาดูแลแทนนะครับเราก็ทำเต็มที่นะครับแต่ข่าวเรื่องการซื้อเสียงหรือว่าอะไรทำให้เลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมเนี่ยมันเหมือนของคู่มาตลอดนะครับ
อืม
ก็อยากจะขอความร่วมมือกับประชาชนครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งจริงๆเนี่ยนะครับ ทำให้การเลือกตั้งช่วยกันทำให้การเลือกตั้งเป็นโดยสุจริตเที่ยงธรรมได้ไหมครับ เพราะว่ามีคดีเกิดขึ้นนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะไปหาพยานหลักฐาน แต่ถ้าใครมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ
อืม
เอามาให้กับกกต.นะครับถ้าหลักฐานนั้นชัดเจนอย่างเช่นมีทั้ง ภาพถ่ายชัดเจนนะครับมีทั้งหลักฐานเรื่องเงินที่เอามาแจกมีอะไรก็ตามเอามาให้กกต.ถ้าทำให้ถูกลงโทษได้มีสินบนรางวัลให้ด้วยนะครับ
อืม
จริงๆไม่อยากจะไปขัดกับวิถีชีวิตของเขาแล้วครับแต่ว่าที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยนะครับมัน รู้สึกจะข่าวเรื่องการทำให้เลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมค่อนข้างจะเยอะนะครับมันทำให้ความชอบธรรมของระบบที่กระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นจริงๆเนี่ย มันเป็นใช้เงินเป็นเครื่องตัดสินจริงๆอยากจะปลูกจิตสำนึกนิดนึงครับว่า
อืม
อย่าให้เงินเป็นเครื่องตัดสินในการที่จะเลือกผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นเลยนะครับ ควรจะเลือกด้วยความบริสุทธิ์ แล้วคนที่เลือกนั้นเป็นคนดี นะครับที่ทำงานให้กับเราจริงๆซึ่งอยู่ในจังหวัดนั้นในเทศบาลนั้นในอบต.นั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดทำให้ มันดีซะแล้วเนี่ยนะครับมันความเจริญของประเทศไทยมันจะเห็นชัดเจนมาก วิถีชีวิตของคนก็จะมีความสุขครับ
อืม
ขยะก็ไม่มีนะครับเงินที่ใช้ก็ไม่มีการคอร์รัปชันนะครับอะไรก็หลายๆอย่างก็จะเยอะมากพอสมควรนะครับปัจจัยต่างๆครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับ วันเลือกตั้งครับ
ค่ะ
มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ ถ้ามันมีพวกแจกเงินอะไรมันจะถูกกลบไปด้วย จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 100% ได้เนี่ยนะครับผมว่าเป็นความชอบธรรมของระบบเลยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมีความสำคัญมากอย่างที่ท่านเลขาบอกนะคะใกล้ชิดกับประชาชน มีผลโดยตรงกับวิถีชีวิตของเรานะคะท่านเลขาก็ได้พูดถึงความสำคัญไปทั้งหมดแล้วรวมถึงเรื่องของบทบาทของกกต.ที่ จะต้องมาจัดการเลือกตั้งที่ต้องทำด้วยความสุจริตโปร่งใสแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ท่านเลขาย้ำก็คือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะคะก็ จะสุจริตเที่ยงธรรมอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ